สลามอะลัยกุมค่ะทุกคนวานาพาตะลอนกินน้ำชายามค่ำคืนในเมืองเบตงนะร้านนี้ก็เป็นร้านเล็กๆนะ อยู่ ในเมืองนะเบตงเลยนะแต่ว่ามันเป็นร้านเล็กๆอยู่บนริมฟุตบาทนะเนี่ยเขามีแบบพวก ของกินเล่นนะลูกชิ้นทอดอะไรแบบนี้นะแล้วก็พวกน้ำนะน้ำชากาแฟอะไรแบบเนี้ยสั่งง่ายๆกินง่ายๆนะไม่ได้เป็นแบบร้านใหญ่โตอะไรนะ เป็นแบบ local นะเนี่ย เดี๋ยวมาน่าสั่งก่อนนะตอนแรกอันวาน่าคิดว่ามาที่นี่จะหาของกินยากเพราะว่าได้จากรีวิว มันไม่พบเลยร้านอิสลามอ่ะตกลงว่า ทุก50 เมตรเป็นร้านอิสลามหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่เบตงก๋วยเตี๋ยว ร้านขนมหวานร้านแบบข้าวแกงอะไรแบบเนี้ยส้มตำไก่ย่างเยอะมากทุกคนแต่วันนั้นยังไม่ได้ลองชิมที่ในร้านส้มตำนะ เดี๋ยววันหน้าสั่งก่อนนะ
บรรยากาศในร้าน
นี่บรรยากาศในร้านก็เป็นแบบนี้นะโต๊ะเต็มนะถึงร้านเล็กๆก็โต๊ะเต็มเลยนะทุกคน มันเป็นนาเทศกาลด้วยว่าหน้าม่านแบบว่าคนคึกครื้นอย่างแรงเลยทุกคน ทุกคนมาแล้วนะวานาสั่งเฉาก๊วยนมสดไม่หวาน เฉาก๊วยนมสดที่นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเบตงนะ เขาว่าเฉาก๊วยที่นี่เหนียวเหนียวอร่อยนะ
ต้องลองใช่ไหมวะนะ
เดี๋ยวเราจะมาลอง เราต้องลองเลยเนี่ยวานาสั่งพวกของกินเล่นนะเป็นพวก อะไรนะลูกชิ้นทอด พวกแหนมทอดได้แบบนี้นะน้ำจิ้มเขานะ ลูกชิ้น แต่ละทีน้ำจิ้มแต่ละทีก็ไม่เหมือนกันนะแต่ผักเขาอะไรให้สดอยู่นะแต่ว่าน่าจะชิมแรกก่อนนะเฉาก๊วยนมสดไม่หวาน กินแล้วสดชื่นอีกแล้ว ร้อยนะปุ๊บมันจะหอมไหมนะหอมน้ำตาลแดงนิดนึงอะนะ
ชิมตัวเนื้อเฉาก๊วยเลยว่ามันหนึบหนึบอย่างที่เขาว่ากันไหม
มาชิมดูนะ
เขาไม่ให้ช้อนหรอกวะนะ
ไม่ห้าม มันไม่ได้เหนียวเยอะนะมันจะแบบว่า นิ่มๆมัน หอมอ่ะ อร่อย ชิมดูชิมต่อกันมั้งนะ ร้อน ขนมปัง อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือขนมปังเวลาสั่งขนมปัง เนยนุ่ม มาร้อนๆเลยทุกคน นี่ ร้อนๆมันนะเอ้ย นี่ เห็นไหมมันจะเยิ้มๆน่าชิมไม่ได้นะ ฟินมากเลย อันนี้เมนูสุดท้ายนะ เป็นไส้เลยอันนี้ นี่คุณมันน่าลองชิมได้นะ ทั้งก็ยาวหรือว่าเปลือกเนาะ ยังไม่รู้ต้องขอชิมไหม อร่อยแต่ว่า ยังแยกไม่ออกที่ว่าสังขยาหรือว่าเปลือก แปลกดีนะอร่อยอร่อย นี่ทุกคนได้ไหม มันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล หรือว่าจะเป็นสังขยาผสมเผือกแล้วก็ใส่นมสด วันนั้นน่าจะเป็นแบบนั้นนะน่าหวานนะ ได้อันนี้ อร่อย อร่อย ร้อน ทุกคน อันน่าอิ่มเลยนะ อิ่มมากเลยทุกคน อร่อยนะร้านนี้นะเป็นของแบบกินเล่นกินเล่นๆได้นะมานั่งชิลๆได้เลยนะอิ่มนะวานาว่าร้านนี้ร้อยนัดนี่ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องวานาพาตะลอนด้วยนะ แล้วก็จะได้ติดตามว่าคลิปต่อๆไปวานาพาไปตะลอนที่ไหนนะ อันนี้บ๊ายบายวะอะลัยกุมุสสลาม